สบายดีพี่น้อง วันนี้ข้าพเจ้าเองก็สิไปหาสาวปือเนาะ สาวปือเพราะว่ามื้อ มื้อนี้เป็นวันเกิดสาวปือหั้นนะ ก็เลยไปสิไปหาเพิ่นอยู่ร้านว่าเพิ่นมีเมนูอิหยังบ่แหน่นะ สิเฮ็ดวันเกิดของเพิ่นบ่นี้นะ เดี๋ยวเราสิไปถามสาวปือก่อนเนาะว่าเพิ่นมีเมนูเด็ดบ่ อ่า ที่ว่าจะจัดวันเกิดของเพิ่นในมื้อแลงนี้นะ ค่ำคืนของมื้อแลงนี้ เดี๋ยวเราไปหาสาวปือเนาะ หาสาวปืออยู่ร้านตำส้มของเพิ่นว่าสิมีเมนูหยังแหน่นะ ไปกันเลย เดินทางไปก็บ่ไกลดอกประมาณสองกิโลเมตรนี่ล่ะ อืม อุ๊ ตอนนี้เพิ่นก็สาวปือเพิ่นก็ท่าอยู่ร้านตำส้มนั่นแหละว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินแหน่มื้อแลงนะ เดี๋ยวไปติดตามกันตอนต่อไปเนาะว่าเพิ่นสิมีเมนูเด็ดหยังแหน่ ก้อยจุตีบ่เป็นจั่งซั้นเนาะ ก้อยกะปอมบ่ว่าซั้นเนาะวันเกิดสาวปือ เส้นทางที่เก่าเวลาเดิม ยังบ่ทันฮอดเด้อพี่น้องร้านสาวปือยังไกลอยู่ เส้นทางเส้นเก่านี่ล่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเส้นทางเก่า ช่วงนี้สาวปือเพิ่นก็ตำส้มขายดิบขายดีแต่ว่ามื้อหนึ่งสี่ห้าสิบครกร้อยครกสาวปือขาย พี่น้องใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องยังอีกประมาณห้าร้อยเมตรนี่ล่ะใกล้สิฮอดละ อ้าวใกล้ฮอดร้านสาวปือแล้วเนาะยังอีกเด้ทางหน้าก็เห็นแล้วร้านสาวปือ คือจัดห้างกะเกียมติบ่จัดกะเกียม เครื่องแก้มบ่หรืออิหยังน้อเนาะมื้อแลงของเพิ่นเนาะเป็นงานวันเกิดของเพิ่นสาวปือ ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันปิดร้านดอก ประมาณตอนค่ำค่ำพู้นล่ะสิได้ปิด ฮอดร้านแม่ปือเรียบร้อย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ขายดีบ่เธอ อ้าเป็นตาแซ่บตำหยังหั้น ตำทะเล นุ่งงามๆหน่อยติ เบิดจักครกแล้วมื้อนี้
เบิดประมาณสามสิบโคกนี่แหละ
กุ้งบ่นี่
กุ้งสดค่ะ
เอ้าผมคือสีงามแท้มื้อนี้เปลี่ยนสีบ่
สวยอยู่บ่
บ่ให้ว่าเลย
ความงามความหมายสวยเนาะ
อืม ตำบักตองกับปูดิบ เครื่องตำเพิ่นยังหลายแท้
คือว่ามันก็จะพอมันแรกเป็นทางอื่นเลยเดี๋ยวย่อไปเบิด
อ่าเมนูมีหยังแหน่เมนูวันเกิด อ่าวันเกิดสาวปือบ่มื้อนี้
วันนี้วันเกิดสาวปือเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อ
เมนูมีหยัง มีหยังแหน่
เมนูสิมีอั่นข้าวปุ้นน้ำป่น
ก้อยกะปอมมีบ่
มีทอดจุจีขวาจุจีนำ
ตาแซ่บนะก้อยจุจี
ยำไก่ นี่ก็ที่สิก็สิมีตำกระเทยฮีเล็กไปนำอีก ตำมื้อแลง
ยัง ยังบ่ทันแล้วบ่
ตำแบบจุจีเลย
ยังบ่แล้วก็ตำบักหุ่งหีเหล็กบ่ มีอีกบ่มื้อแลงหั้นเมนูหั้น
นี่เนาะ
ครกพู้นป๊าดครกบักใหญ่ใหญ่หนึ่ง ตำหยังหั้น
วันนี้มีแขกเวลาเขาเปิดไลฟ์สด เจ้าของหาพาจะเป็นวันเกิด พาจะเป็นวัน
ตื่นเต้นแรงบ่วันเกิดนี่
ไลฟ์สด
หือ ตำให้กินแหน่ติจักครก เผื่อแซ่บ
ตำ
ตำหยังก็ตำแหล้ว ของฟรีเนาะ <laughs>
ตำดิบบ่ นี่ตำดิบบ่
ตำดิบบ่คือตำปูม้า <laughs>
อืมสี่เฮ็ดได้ เงินเดือนไม่ใส่
อูมามิอย่าใส่หลายเด้อ
เนาะ
จักโมงจั่งสิไปวันเกิดเจ้าแม่
หาหกโมงพู้นแหล้วเที่ยงพอดี โทรหาอีหยังอยู่ ไม่ลำพอง
จัดแจงเมนูอาหารก่อนมื้อแลง
ยกเลิกมาแล้ว ยกเลิกแล้ว แค่นั้นสามแสนหรือสี่แสน
หม้อหนึ่งบ่
เนาะ แต่ปลาสี่ห้าโลก็นัวเนาะเฮ็ดเองมันก็เบิดแสนปลายสองแสน สี่ห้า
ทำเมนูแจงเมนูอาหารก่อนมื้อแลง
เมนูมีข้าวปุ้นน้ำป่น มีสังวะยำไก่
วัน วันเกิดนี่บ่
แม่น ทอดแล้วก็ตำส้มไปทหารนี่แหละซ้ำนี่แหละบ่ได้มีหยังหลาย
เด็ดๆตำส้มมื้อแลง คือตำ
ตำส้มก็แบบว่าตำแบบบุฟเฟต์บ่ได้อยากตำเองเลยไปวางไว้
ตำ ตำบักหุ่งหีเหล็กมีบ่
ไปวางไว้ตรงกลางบ่ได้อยากตำมีครบ ตับดิบไก่ตับดิบ
อืมมื้อแลงเนาะ มื้อแลงวันเกิดสาวปือ มีแต่โปรดติดตามตอนต่อไป วันเกิดสาวปือมันสิอลังการส่ำใดเนาะมื้อแลง
ผู้ใดสนจอกสนใจอยากช่วยเวียดก็โอนเงินให้
อืม <laughs> สาว สาวปือมาขอสปอนเซอร์ค่าเบียร์มื้อแลง <laughs> มึงตำหยังสู่กินนี่
ตำนี้
ตำดิบพี่น้อง ตำดิบ
เป็นบ้าที่ตอนนี้กินเบียร์มันนั่นกินเบียร์อย่างนั้นมันสิบ่เปลืองขนาดบ่กินเบียร์เขาใส่อ๋อใส่งอน
บ่เปลืองดอก
อืมบ่เปลืองหรอกเฮ้ยแต่มันแค่น้อยคนบ่คนนี้ว่ามันสิบ่เป็นเท่าไรแก๊สมันเบียร์ใส่งอน
โอ๊ย สิบแก๊สนี่แหล้ว
เออ
<laughs>
ตายแล้วเด้อเบียร์ลาวจะดีกว่าแล้วเด้อแม่นว่าแล้วเด้อ
เพิ่มหน้าตำดิบเพิ่น ลูกค้าบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะปือเนาะ อืม มีโต๊ะหนึ่งทางนอก ตำทะเลเพิ่น
อยู่ข้างใน
สู่แฟนเพิ่นมานั่งกินนำกัน
ที่ทายข้างใน
ตำทะเลเพิ่น
อยู่ในบ่กระโถน
อืม เมนูอาหารเพิ่น โอ๊ย อยู่ในก็โต๊ะหนึ่ง อันนี้ก็ลูกค้า วี ไอ พี นี่นั่งอยู่นี่ สบายดีเก่าติ น่าน เครื่องทะเลเพิ่นพี่น้องเอ้ยพู้น เต็มเต็มเต็มมีหอยแครง มีปลาหมึก มียอ มีหอยเชอรี่ นะ
คุณสั้นเทิงคุณผู้เย็น
มันมีอีปูหมาปูม้าเห็นบ่ ปูม้าเต็มเลย ไกลไปไกลมาปากเซมาแวะอุดหนุนเพิ่นได้เด้อนี่เด้อ ยั่วๆตำดิบ
ใส่บ่หอย ใส่บ่หอยหอยแสบอยู่แล้วหอยปลาเออ
แซ่บ
เออมีตัวคือตีนไก่
อืม เผ็ดคักแซ่บ ใส่เล็บมือนางไปอีกหน่อยหนึ่ง ตักใส่จานเสิร์ฟเลย แซ่บเนาะ
น่ากินจังเลย กินปลาแดกเตะดังเลยจ้า
มื้อนี้สาวปือเจ็บคอมื้อนี้ เว้าบ่ออก
เขาแพงเสียงไว้ไว้มื้อแลงเลย
โอ้ย สีหน้าสีตาเจ็บแสบเลย อำลาคาจากเพิ่นเด้
บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกัน มื้อแลงตอน Happy Birthday
สาวปือสิใส่เกาะอกมื้อแลงนี่เนาะ
มื้อแลงใส่มงกุฎพร้อม
<laughs> ขายมงกุฎบ่แม่นบ่
แปดมงกุฎ
อืม คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย